สอนแล้วก็ขายของออนไลน์ สอนเกี่ยวกับ TikTok เป็นหลัก
ซึ่งอาจารย์เองก็ขายของออนไลน์ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็ไลฟ์สดขายของอยู่แล้วก็ทำแบรนด์
อันนี้คือทีมอาจารย์
ใช่มีทีมตัดต่อมีทีมไลฟ์สดอยู่ครับ
อ๋อนี่เขาไลฟ์กันทั้งวันเลยใช่ไหม
24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ทีมอาจารย์น่ะเหรอ
ใช่ครับ
แล้วขายดีไหมอาจารย์
ก็ เมื่อวานก็ได้ประมาณแสน สองแสน
จริงป่ะ
ครับ
จากสองคนนี้
ใช่ครับประมาณแสนกว่า200,000
แล้วสองคนนี้เป็นลูกศิษย์มาก่อน
เป็นทีมไลฟ์สดครับ
ทีมไลฟ์สดซึ่งก็ต้องเรียนกับอาจารย์มาก่อนเนี่ยถึงจะขายของออนไลน์เป็น
ก็มันคนละ skill ครับอันนี้ skill ไลฟ์สดขายของสินค้า
อ่าฮะ
ก็คือเป็นไลฟ์สดเพื่อมาขายสินค้าครับ
คุณต้องเป็นคนชอบทำธุรกิจแน่เลย
ใช่ครับ
ขนาดคุณมีที่อยู่หน้าบ้านคุณยังไม่ยอมเว้นว่างเลยคุณยังปล่อยให้เช่าเลย
ปล่อยให้เช่า ข้างๆก็ปล่อยให้เช่าครับแต่มุมนี้จะปล่อยให้เช่าอยู่
เออ เออ
ก็คือหาเงิน
คุณชอบทำธุรกิจ
ทำธุรกิจตั้งแต่เรียนจบมานะครับใช่ขายผมทำมาหลายอย่างมากขายสเต็กก็ขายคือแบบไม่ชอบทำงานประจำแต่ทำงานประจำ6ที่แล้วนะ
เออ
ทำทั้ง SCG กูริโกโกเบลโก้ทำมาเยอะมากแต่ไม่ชอบทำปี2ปีก็ออก
โทษทีนะผมอาจจะไม่เคยเห็นกัดไม่ปล่อยของอาจารย์เชียงแต่ผมว่าการทำ
ครับ
branding ของอาจารย์เนี่ย แปลว่าคนต้องรู้จักอาจารย์แหละเออกัดไม่ปล่อยเป็นช่องเหรอฮะหรือว่าเป็นอะไร
ช่องอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยครับตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 800,000 กว่าแล้วก็มีเพจ Facebook ประมาณ 880,000 180,000 คนนะครับ
อืม อืมซึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวอะไรครับ
ก็สอนเกี่ยวกับออนไลน์นะครับแล้วก็ความกัดไม่ปล่อยของการทำธุรกิจ
อืม
ซึ่งอันกัดไม่ปล่อยมันมาจาก คือเคยไปเจอเจ้าของธุรกิจแล้วเขาบอกว่าแบบความแตกต่างระหว่างเฒ่าแก่กับ เอาธรรมดากับผู้บริหารมันต่างกันยังไงเขาบอกอย่างเดียวที่เขาต่างกันก็คือความกัดไม่ปล่อยก็เลยชอบก็เลยแบบ
Entrepreneur อืม อืม คือไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้มันต้องกัดไม่ปล่อยไม่ว่าจะทำอะไร
เป็นพิทบูลเหรอครับ
ใช่มันต้องกัดไม่ปล่อยมัน เจ้าของกิจการมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องดิ้นรนจะแพ้มันแพ้ไม่ได้ มันต้องเอาชนะให้ได้
ยาแก้กรดไหลย้อน
ใช่อาหารเสริมกรดไหลย้อนอันนั้นตัวพลิกชีวิตเลย
พลิกชีวิตใช้คำว่าพลิกชีวิตแปลว่าดีกว่าทุกอย่างที่เคยทำมาเลยเหรอ
นะครับ ใช่ ก็ปีนั้นขายใน TikTok รู้สึกจะประมาณ60 ล้าน
60 ล้าน
<laughs> ปีเดียว
ขายยังไงอ่ะ
<laughs> ก็ขายใน TikTok ทำคลิปวิดีโอยิง ad ยิงโฆษณาเรียนยิงโฆษณาแล้วก็ทำโฆษณาเข้ามานะจากปีนั้นปีเดียวจากที่แบบไม่มีใครบอกว่า TikTok ขายไม่ได้นะ
60 ล้านนี่กำไรเท่าไหร่
กำไรไม่กี่ประมาณ 10% อะไรเงี้ยกำไรแบบ
กำไรสมมติว่า6 ล้านอ่ะ
ประมาณ6ล้านแต่ว่ายอดขายมันเยอะ
หักนี้ หักค่าบูสต์โพสต์หักค่าทุกอย่างหักค่าทีมงานอ่ะ
ประมาณ 10% ได้อะไรเงี้ยประมาณ 10% ก็ประมาณนั้นแต่ว่ามันจากแต่เรามันมาจากแบบขอแค่วันละพันน่ะ
อืม อืม
ขอแค่แบบกำไรวันละพันแค่นั้นน่ะพอแล้วคุยกับแฟนบอกขอกำไรวันละพันก็พอวันละพันก็30,000ไม่ต้องไปทำงานออฟฟิศแล้ว
อืม
ก็แบบ TikTok มันก็เลยพลิกชีวิตมาภายในปีเดียว
แล้วไงแล้วมันปีถัดไปมันไม่ขายได้60 ล้านต่อแล้ว
ก็มันสินค้ามันจะมีเทรนด์ของมัน
อืม
มันก็มีเทรนด์ของมันแต่เราชอบสอนเราอยากจะออกมาสอนเรามาทำคลิปวิดีโอทำสอนทำ content creator เราชอบแนวนี้แต่ก็ยังขายอยู่นะตัวกรดไหลย้อนก็ยังขายอยู่แต่มันไม่ได้แบบ
อืม
peak ขนาดนั้นแล้วแต่มันก็มีตัวใหม่ๆเข้ามา
อืม
ตอนนี้ก็เลยมาพัฒนาตัวเองมาทำแบรนด์ขายอาหารแมว
ขายอาหารแมว
<laughs> ใช่
ผมชอบความ เป็นคนตั้งใจทำธุรกิจของคุณมากเลยนะ
ก็
คุณสนุกมากเลยนะ
สนุกกับการทำแบรนด์ทำสินค้านี่ก็มาไลฟ์สดนี่ทำแบรนด์แมวแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงแมวนะแต่เห็นเทรนด์สินค้าเห็นเทรนด์ตลาดแมวมันเติบโตก็มาทำอาหารแมว
อืม ผมว่าวันหนึ่งผมต้องได้สัมภาษณ์คุณออกอีกรายการหนึ่งแน่เลยแต่ผมจะรอให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้ก่อน
โอ้ อันนี้ โอ้สาธุเลยครับ
ผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้เลยคุณจะแบบทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ